เย็นนี้เราไปผัดผักบุ้งไฟแดงของปู่ของลูกเราดีกว่านางดาเมื่อกี้อ่ะเอ็งทำได้ไงวะเอ็งพูดอะไรของเองข้าทำอะไรเหรอก็เมื่อกี้อ่ะข้าเห็นว่าเอ็งอ่ะเดินบนน้ำได้บอกมานนะเอ็งทำได้ไงวะ เหลวไหลเองพูดอะไรของเองใครมันจะเดินบนน้ำได้พูดอะไรไร้สาระจริงๆเลยถ้ามีหลักฐานเย็นนี้เราไปผัดผักบุ้งไฟแดงของป่ยของลูกเราดีกว่าข้าจะโพส์คลิปนี้ให้คนทั้งโลกรู้ไปเลยว่าเองอ่ะเป็นตัวประหลาดย่านะนางติก๊กข้ายอมเองแล้ว เองจะให้ข้าทำอะไรเองบอกข้ามาเลยแต่ขออย่าโพสทลิปนี้นะนางติ๊กนะทำไมเองไม่อยากดังหรอวะไม่อ่ะข้าไม่อยากให้คนมาวุ่นวายกับข้ายิ่งคนมาวุ่นวายกับข้าข้าก็ไม่มีเวลาส่วนตัวงั้นเองก็บอกข้ามาว่าเองอะทำได้ยังไงที่ข้าเดินบนน้ำได้นะ่ะก็เพราะรองเท้าคู่นี้ มันเป็นรองเท้าประหลาดที่ข้าเก็บได้มามันเป็นรองเท้าวิเศษงั้นเหรอถ้างั้นฉันขอได้ไหมเองจะเอาไปทำอะไรเอามาถึงนะถ้าเองไม่ให้เดี๋ยวข้าจะโพส์คลิปนี้นะอยา่ยาอยา่าอย่างั้นเองเอาไปและเองก็ลบคลิปนั้นนะอะข้าให้เองลบคลิปก่อนขอบใจนะ ถ้าลบคลิปให้เองแล้วเองไปได้แล้วนังดานังโง่มีของดีอยู่ในมือไม่รู้จะใช้ให้มันเป็นประโยชน์รองเท้าวิเศษมันจะทำให้ฉันเป็นผู้วิเศษจะมีคนนับหน้าถือตาต่อไปเนี้ย ฉันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเ <laughs> ข้ามาเลยจ้าทุกคนเข้ามาเลยจ้าฉันจะแสดงอภพินิหาให้ทุกคนดู วิธีหารจริงๆเลยสาู้เป็นบุญตาจริงๆใช่ป้าต้องเป็นคนที่มีบุญมาเกิดแน่ๆแม่แม่คิดดีแล้วหรอยกรองเทาวิเศษของมีค่าขนาดนั้นให้ปติกอะแม่คิดดีแล้วละบิลสำหรับแม่นะ่ะไม่มีอะไรมีค่าได้มีเวลาอยู่กับลูกหรอกนะแม่หมายความว่ายังไงอะ ถ้าแม่ไม่ให้รองเทา้านางติก๊กมันไปอ่ะมันก็จะโพสคลิปที่แม่เดิมลนน้ำได้ให้ชาวบ้านเห็นและถ้าชาวบ้านเห็นแล้วก็จะแห่มาหาแม่หาว่าแม่เป็นผู้วิเศษจากนั้นชีวิตแม่ก็จะไม่สงบสุขอีกต่อไปแม่ไม่ต้องการแบบนั้นแม่ต้องการเวลาที่อยู่กับลูกก็จะ้ะฉันเข้าใจแล้วจ้ะแม่ <laughs> ป้าจ๊ะคือฉันปวดหลังเหลือเกินป้าช่วยรักษาฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะเป็นมาหลายปีแล้วไม่หายสักทีได้สิแต่ค่ารักษาแพงหน่อยนะแพงเท่าไหร่ฉันก็ไม่เกี่ยงหรอกจ้ะขอแค่ฉันหายก็พอดีงั้นหันหลังมา ปวดแล้วป้าหายไปผิดทิ้งเลยวิเศษจริงๆสาธุป้าจ๊ะหน้าฉันอนะ่ะเป็นสิวเต็มหน้าเลยจ๊ะไปรักษาคลินิกที่ไหนก็ไม่หายสักที่เลยจ๊ะป้าช่วยเอาเท้ามาเหยียบหน้าฉันได้ไหมจ๊ะถ้าหายเนี่ยฉันจ่ายไม่อ่านเลยจ๊ะได้สิงั้นเอ็งยื่นหน้ามาจะป้า ้ยหายเป็นสิวแล้วเว้ยยวิเศษจริงๆรบคจ้าป้าขอ,ขอบคุณจ๊าป้ามันช่างวิเศษจริงๆ,ๆจ้าป้าฉันหายแล้วจ้ะหายก็วค่จ่ายเงินมาด <laughs> ได้จ่าป้า <laughs> ผักบุ้งอีกเหรอไม่หรอกลูกสาวฉันนะ่ะเขาชอบกินผัดผักบุ้งนะ่ะฉันเจอผักบุ้งที่ไหนอ่ะฉันก็เก็บมาฝากตลอดแหละว่าแต่เองอ่ะเป็นยังไงบ้างก็อย่างที่เห็นนั่นแหละตอนเนี้ยฉันน่ะมีคนนับหน้าถือตามีคนเอาเงินเอาทองมาให้อยากได้อะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาแหละ ไม่เหมือนเองมีรองเท้าวิเศษแท้แต่กลับใช้มันใส่ไปเก็บผักบุ้งนี่นะข้าไม่ได้อยากเป็นผู้วิเศษนี่นะข้าแก่แล้วข้าก็แค่อยากใช้เวลาอยู่กับลูกมีความสุขอยู่กับลูกให้มากที่สุดก็แค่นั้นเองแม่แม่หายไปไหนมาเนี่ยหนูตามหาแม่ซะทั่วเลย แม่ก็ไปเก็บผักบุ้งมาผัดให้บิวกินนั่นแหละลูกมแม่เนี่ยรู้ใจหนูที่สุดเลย,เยนี่แม่หนูนะซื้อเสื้อมาเป็นของข,องขวัญวันเกิดให้แม่ด้วยโอ้อโหถบิวทำไมไม่เก็บเงินไว้ล่ะลูกเสื้อเนี่ยเดี๋ยวแม่ซื้อเองก็ได้ ได้ไงล่ะแม,แม่แม่ซื้อเองมันจะไปเท่ากับลูกซื้อให้ได้ยังไง <c oughs> ไปแม่กลับบ้านกันดีกว่านะได้ไปกัน <c oughs> เดี๋ยวแม่จะไปผัดปักบุ้งให้กิน <c oughs> ไปก่อนนะติ๊ แอนแอนกลับไม่เยี่ยมแม่หน่อยได้ไหมลูกแม่นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ยแม่ก็รู้ว่าฉันน่ะต้องทํางานหาเงินถ้าเกิดว่าฉันลางงานกลับไปเยี่ยมแม่ฉันก็เสียรายได้สิแม่ไม่เสียหรอกแอนเดี๋ยวแม่จ่ายให้เองตอนเนี้ยแม่มีเงินเยอะมากเลยแอนจะเอากี่หมื่นแม่ก็มีให้นะจริงเหรอแม่นี่แม่พูดจริงเหร แม่ไม่ได้โกหกฉันใช่ไหมแม่พูดจริงแม่มีของดีจ้าจ้าแอนแอนกลับมาหาแม่จริงๆด้วยลูกแม่คิดถึงลูกมากเลยแม่ไหนอะเงินชดเชยอะ่ะที่แม่บอกว่าจะให้ฉันอะ่ะนี่ฉันอุตส่าห์ลางานมานะแม่ รอแป๊บนะลูกนี่ไงลูกเงินจำนวนเนี้ยพอที่จะซื้อเวลาให้แอนอยู่กับแม่ได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ไหมบูยแม่เงินเยอะมากเลยอะแม่เบลมาจากไหนอะแม่ทำได้ยังไงอะถึงได้มีเงินเยอะขนาดนี้อะก็แม่บอกแล้วไง ว่าแม่มีของดีของดีที่ว่าคืออะไรเหรอแม่นี่ไงฮะรองเท้าเนี่ยนะนี่ไม่ใช่รองเท้าธรรมดานะมันเป็นรองเท้าว,วิเศษนอกจากจะใส่เดินบนน้ำได้แล้วยังรักษาโลกได้ด้วยเพราะแบบนี้ถึงมีคนเดินทางมาหาแม่ให้แม่ช่วยรักษาโลกให้แล้วก็เอาเงินมาให้แม่ด้วย ถ้าไม่เชื่อก็ดูนี่สิแม่เดินบนน้ำได้ก็เพราะไอ้รองเท้าคู่นี้แหละโหสุดยอดไปเลยอะแม่แม่ถ้าอย่างนั้นะ่ะฉันขอได้ไหมรองเท้าคู่นี้ฉันจะเอามันไปหาเงินน่ะเอามาใช้นี่อะแม่ให้แอนไม่ได้หรอทำไมล่ะแม่ แอนใช้นี้เท่าไหร่เดี๋ยวแม่หาเงินใช้ให้เองขออย่างเดียวอะ่ะแอนกลับมาอยู่กับแม่ได้ไหมแม่แม่ก็รู้ว่าฉันไม่อยากอยู่บ้านนอกอะ่ะอากาศมันร้อนเดินทางก็ลําบากอะ่ะเพราะแบบนี้ไงแม่กลัวว่าถ้าแอนได้รองเท้าไปเนะี่ยเดี๋ยวแอนก็ไม่กลับมาเยี่ยมแม่อีกอะ่ะโอหแม่แม่ไม่ให้อะ่ะฉันไม่เอาก็ได้ <c oughs> ไม่เอาก็ได้จ้ะ นี่จะเห็น l อง มันขโมยรองเาวิเศษเช่นไปอ่ะแทมยังขโมยทรัพย์สินเช้นไปหมดเลยออะโอ้นางติ๊กเอ้ยมีลูกก็เหมือนไม่มีฉันเพิ่งมารู้วันนี้แหละต่อให้ฉันมีของวิเศษอยู่ในมือมันก็ไม่มีค่าเท่ากับการมีลูกที่ดีที่มีเวลาให้ และไม่ปล่อยให้แม่ต้องอยู่คนเดียวตามลำพังถึงแม้ว่าฉันจะมีเงินมากมายแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ฉันหายเหงาหายที่ถึงลูกเลยก็พอแบบนี้ไงฉันถึงได้ยกรองเท้าให้แกถึงรองเท้านั้นจะเป็นรองเท้าวิเศษก็ไม่มีค่าเท่ากับมีเวลาอยู่กับลูกหรอกนะ ฉันและอิจฉาเธอจริงๆเลยดามีชีวิตที่เรียบง่ายธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ได้อยู่กับลูกอะ่ะไม่เหมือนฉันมีเงินมีทองแต่ต้องอยู่คนเดียวมีหน้ำซ้ำลูกเป็นยังขโมยทุกสิ่งทุกอย่างของฉัได้หมดเลยอะ่ะ <c oughs> ไม่เป็นไรนะจ๊ะป้า <c oughs> ฉันเชื่อว่าสักวันเนี่ย ลูกป้าจะคิดได้แล้วก็กลับมาขอขอมาป้าป้าหิวไหมจ๊ะไปกินข้าวได้กันนะไป <c oughs> <c oughs>